แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป รางวัลปลอบใจค่ะ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่การแข่งขันนะคะ มันไม่ควรที่จะมีที่หนึ่งที่สองหรือรางวัลปลอบใจใดๆทั้งนั้น
เศร้านะ เศร้าเลย
ก็ ฝากไว้ให้คิดนะคะ ว่าเราจะต้องเสียน้ำตาให้เขาอีกกี่ครั้งนะคะ ต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้งทรมานหัวใจอีกกี่หนถึงจะหลุดพ้นไม่ต้องไปทนกับคนไม่มีหัวใจ ฉันเธอ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ ELLE Thailand นะคะ ส้มมารีเองค่ะ ถ้าในความเป็นจริงแล้วเราต้องเพลงนี้ค่ะ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาทำด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะทำทำไมเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา รางวัลปลอบใจค่ะ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่การแข่งขันนะคะ มันไม่ควรที่จะมีที่หนึ่งที่สองหรือรางวัลปลอบใจใดๆทั้งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแฟนมาขอมีอีกคนนึง เราควรจะต้องเลือกเดินจากไปค่ะ อย่าอยู่ไม่ดีไม่เอา โอ้ยตอบง่ายมากค่ะ ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว เย่ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันยากจังเลยอ่ะโอ้มันต้องดีใจมากๆอ่ะ อาจจะแบบเพลงนี้ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าฉันถูกหวยอะไรกัน อยากจะร้องดังๆค่ะ แฟนเก่ามาขอคืนดี มันมีเพลงอะไรยังไงบ้างอะ ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รัก ฉันจะลงโทษเธอไม่กลับไปแล้วค่ะไม่เอาแล้ว
โสดในคืนวันวาเลนไทน์ เศร้านะ เศร้าเลย
คือจริงๆเรามีเพลงเพลงหนึ่งที่มันแบบเป็นเพลงเหมาะกับคนโสดมากเป็นเพลงเราเองนะคะ ก็ชื่อเพลงว่าโลกอีกใบนะคะ หรือเธอจะอยู่ตรงนั้นแสนไกลใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอ ได้แต่มองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีอยู่จริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เรานั้นอาจได้พบกัน อยากจะมอบเพลงใหม่ของเราชื่อเพลงว่าต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้งนะคะก็ ฝากไว้ให้คิดนะคะว่าเราจะต้องเสียน้ำตาให้เขาอีกกี่ครั้งนะคะเพลงนี้ร้องแบบนี้ค่ะต้องเสียน้ำตาให้เธออีกกี่ครั้งทรมานหัวใจอีกกี่หนถึงจะหลุดพ้นไม่ต้องไปทนกับคนไม่มีหัวใจ ฉันเธอ ฝากด้วยค่ะเพลงใหม่ ค่ะยังไงก็ฝากผลงานของส้มด้วยนะคะก็สามารถติดตามส้มได้นะคะก็ทางโซเชียลมีเดียต่างๆใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยค่ะใช้ชื่อว่าส้มมารีนะคะแล้วก็รวมถึงเพลงใหม่ๆด้วยนะคะแล้วก็โปรเจกต์อีกหลากหลายโปรเจกต์ที่จะเกิดขึ้นในปี 2021 นี้ด้วยนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากด้วยนะคะสำหรับแอลฉบับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะไปตามหาตามซื้อกันได้เลยค่ะ บ๊ายบาย